โปรแกรมความคิดยังไงนะคะ ในการออกแบบตัดเสื้อผ้าในแต่ละครั้งของพี่เอ๋นะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะของการที่อ่าก่อนที่เราจะลงมือตัดเย็บเสื้อผ้าสวยๆออกมาให้ลูกค้าหรือผู้คนได้สวมใส่นะคะ แล้วใส่แล้วมีความสุขนะคะ ในการที่เขาได้สวมใส่เสื้อผ้าที่สวยถูกใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่ลูกค้าหามาเอง หรือว่าเป็นแบบที่ร้านช่วยลูกค้าหานะคะ เราก็ต้องอาคิดแบบก่อนนะคะ คิดแบบแล้วก็คิดวิธีการตกแต่งแบบให้กับลูกค้านะคะ อันนี้คือขั้นตอนขั้นตอนของการออกแบบ จากนั้นนะคะพี่เอกก็จะดูว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ เราก็จะมองในส่วนของลูกค้าว่าลูกค้าคนนี้เขาชอบแต่งตัวแบบไหนนะคะ บางคนก็อาจจะชอบเรียบหรูดูดีนะคะ โก้หรูดูแพงอะไรแบบนี้ แต่บางคนก็อาจจะชอบอ่าเวอร์วังอลังการอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะมีการดูลูกค้าด้วยนะคะอ่าไม่ใช่ว่าจะตัดตามสไตล์ของเราอย่างเดียว แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าลูกค้าคนนั้นเขาชอบแบบไหน เวลาที่งานออกมาถึงจะถูกใจลูกค้า และเราก็ต้องมีการตกแต่งบางอย่าง เพื่อเพิ่มความเด่นชัดขึ้นมานะคะอ่ะอย่างชุดนี้นะคะพี่เอ๋ตัดให้ลูกค้าสวยงามไหมคะ ชุดนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะลูกค้าจะไม่แต่งช่วงคอช่วงอะไรนะคะ ที่เราคุยกันไว้ แต่เราใส่ใจในรายละเอียดเวลาที่ลูกค้าใส่ แล้วถ่ายรูปออกมามันจะทำให้ชุดดูเด่นนะคะ ดูสวยงามนะคะ เราก็โปรแกรมความคิดของเราค่ะว่า เอ๊ะ ฉันจะหาอะไรมาแต่งตรงนี้ดีนะคะ นั่นคือการโปรแกรมสมองของเราก่อนก่อนที่จะออกแบบ และเชื่อมั่นว่าผู้สวมใส่เมื่อใส่แล้วจะมีความรู้สึกว่าเขาสวย คนเราเวลาที่สวมใส่ชุดอะไรที่ทำให้เรามั่นใจเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ มีรอยยิ้มนะคะ ยิ่งมีคนชมก็จะยิ่งเพิ่มความสุขให้กับเราไปอีกเท่าตัว จริงไหมคะทุกคนนะคะ พี่เอ๋เชื่อว่าหลายคนจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะคะ เมื่อใจมันมีความสุข เราก็สามารถดึงดูดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของความมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ ไอเดียต่างๆที่มันเกิดขึ้นขณะที่เราจะลงมือทำให้ผู้สวมใส่นั่นเอง วันนี้นะคะเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ พี่เอกก็นำมาบอกทุกคนว่าเราสามารถเอาไปใช้ได้กับงานของเราทุกงานนะคะ ไม่ว่าใครจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ โปรแกรมจิตของเราลงไป แล้วใส่รายละเอียดนะคะ สนใจในรายละเอียดของลูกค้านะคะอ่านี่เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่นำมาบอกทุกคนนะคะ ใครใส่ชุดที่ร้านนี้มีความสุขสวยงามนะคะ มั่งคั่งเหลือเฟือทุกคน คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย